สวัสดีค่ะมาเจอกันครัวคุณภีมวันนี้นะคะ ก็หลังจากไม่ได้เข้าครัวมานานค่ะใส่ชุดเดิมอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องว่าให้กันนะคะ ก็ไม่ใส่ชุดเดิมแล้วให้ใส่ชุดไหนคะชุดใหม่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ครัวคุณภีมวันนี้นะคะ เราจะทำเสนอค่ะหาง่ายๆค่ะ ปลานิลทอดนะคะนี่ค่ะ2ตัวนะคะ แต่หม้อเล็กมากไม่รู้จะยัดลงไปได้ไหมคะคงทอดทีละตัวนะคะโอเคค่ะแล้วก็เราก็จะทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะพริกนี้จากแม่น้องนูนให้มานะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ น้ำปลานะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันเลยค่ะ แล้วอีกเมนูนึงนะคะ วันนี้เราก็จะทำ อยากกินมากค่ะ เมื่อวานตอนไปซื้อของ grocery นะคะ เห็นถั่วลันเตาแล้วอยู่มันอยากกินตอนนั้นเลยค่ะ ก็จะมี ผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งใส่กระเทียมแค่นั้นแหละค่ะโอเคค่ะปลาไปทอดกัน ต่อไปนะคะนี่ค่ะหม้อที่เตรียมล้างแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ล้างนะคะ ผมได้ทีละตัวค่ะ คุณพี่เอาตะแกรงออกนะคะ แล้วก็ยัดลงไปทั้งสองตัวเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะทำไมสีผักชีนะคะ ซอยลงไปนะคะ น้ำตาลนะคะ ช้อนยังไม่เปื้อนนะคะนิดหนึ่งเฮ้ ตา ชอบเห่าอะไรกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนเถอะข้าวคั่วนะคะ นิดหนึ่ง พ่อมันจะมาไงมันรู้ไงมันเลยเห่ากันอีพวกนี้นะ <coughs> น้ำปลานะคะ กินกับปลาทอดเลิศสุดใช่ไหมว่าทำไมมันสีเบอร์มัวอย่างนี้คะมันดูเป็นแบบ ค่ะ วิกกี้โรซี่เดี๋ยวก่อนเถอะโรซี่หล่อนนั่นแหละตัวดี มันรู้ไงพ่อมันมาค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะต่อไปนะคะเราก็ ง่ายๆนะจ๊ะ กระเทียมลงไป นี่ เจียวไปนะคะพี่พิมจะใส่กุ้งทีหลังนะคะทีนี้นะคะเพราะว่ากุ้งมันจะสุกไวนะคะ นี่ค่ะพี่พิมจะใส่นี่เลยจ้ะ ถั่วลันเตาลงไปเลยนะคะ วิกกี้ เขามาสเปรย์หญ้านะคะ นางก็หาอีโรซี่มันจะโดนกูตบเดี๋ยว1 2 3ปลาฉลามคลื่นบก โรซี่ นี่สามีติดประชุมค่ะมาช้านิดนึง นี่ค่ะถั่วลันเตานะคะเราเบาไฟนิดนึงนะคะ น่าทานเดี๋ยวจะโดนตะหลิวนี่เดี๋ยว บอกฮือฟังฟังบอกฮือเงียบเงียบเข้าใจก็บอกฮือเฮาฮือเฮาบอกฮือเล่นฮือเล่น ฮัดฟังกำค้นพอง ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ยกมาทั้งกระทะเลยค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันขอไปสังหารมาอีก2ตัวนี้ก่อน ค่ะต่อไปนะคะก็ใส่กุ้งเลยนะคะนี่ค่ะ ไปผัดตรงนี้เลยนะคะมันก็จะสุกพอดีนะคะ แต่ก็ค่อยกะดูนะคะว่าผักมันยุบตัวบ้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลาก็ทอดสุกเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ ก็ เห็นไหมคะอาหารไทยอร่อยที่สุดใน3โลกค่ะบอกไว้ก่อนนะจ๊ะเห็นไหมกุ้งมันก็จะพองตัวขึ้นมาได้ที่พอดี ลันเตาก็จะสุกพอดีบอกฉันจะเห็นได้ไงล่ะ KAREN PEEM นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมกุ้งก็เริ่มม้วนนะคะ น่าทานไหมล่ะคะกุ้งก็ตัวเช่นน้อยๆนะเนี่ย พี่เขาหล่อไหมวิกกี้ไปดูซิข้างนอกอ่ะ เช็คซิว่าวันนี้เจ้าหน้าที่หล่อไหม แต่เราไม่ทำตัวเหมือน Sex and the City นะ ที่แปลคนสวน โอเคค่ะเจอกันค่ะ เอ้าแจ่วนะคะน้ำจิ้มนะคะกินกับปลาที่สำคัญค่ะปลานางค่ะนางไม่แยกออกจากกันค่ะ นางเป็นปลาผัวเมียนะคะดูสิคะเนี่ยค่ะ นางกำลังเล่นท่า69กันอยู่นะคะ <laughs> วิทอเล่นค่ะนี่ก็เป็นลันเตาผัดใส่กุ้งนะคะน่าทานไหมง่ายๆเห็นไหมคะมื้อนี้เย็นๆ simple simple นะคะแต่อร่อยอร่อยอะไรคะ อร่อยอะไรเอ่ยพูดมาอร่อยเหาะ ค่ะเราก็จะมากินกันเลยนะคะผัดลันเตาที่เราหิว โกสรีหิวมากเมื่อวานนะชอบมากค่ะถั่วลันเตานี่นะ In the dishwasher I not take it out yet. ตอนนี้เราก็จะมาแยกปลานะคะเอาคนละตัวเลยนะ One each okay fishy นี่ค่ะ fish โอ้ สลวนนะ ชอบมากน้ำเตาเอ๋ย เฮ้ย Socialcam มันจะดีวะ เน่าหนอนชิบหายนานมากเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย แม้กุ้งมันก็จะนิ่มๆพอดีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ fish นะคะ ดูนะคะ ให้ดูอาหารนะ ไม่ต้องดูฉัน แล้วแจ่วนะคะ ราดลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดูดมือ ข้าวสวยร้อนๆ อย่างนี้คำโตๆ แจ่วสะใจมากค่ะ เจิ่งได้ใจ สามีไม่ค่อยกินน้ำปลา ถ้าน้ำปลาเยอะนางจะไม่ค่อยรับแดกค่ะ นางจะไปแดกอย่างอื่นนะคะ ตรงนี้ก็ กระแดะ อร่อย try that
I just need a little salt and pepper.
ใครขายก็กินกัน